กิโลกรัม อ่า โหลแก้วนะคะ โหลแก้วสำหรับ อ่า ใส่มะนาวดองนะคะ เหมือนที่โชว์เมื่อกี้นะ อ่า วิธีทำของเราก็คือ อ่า เรานำมะนาวไปตากแดดหนึ่งวัน แล้วล้างน้ำให้สะอาดมา อ่า ก่อนตากแดดเราก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ อ่า หลังตากแดดเราก็ล้างน้ำให้สะอาดมา แล้วเรานำมาเคล้าเกลือนะ เคล้าเกลือนะคะ อ่า เราแบ่งมาครึ่งกิโลนะ เพื่อเคล้านี่ เคล้านี่เลยนะคะ อ่า และอีกหนึ่งกิโลเราไปต้มกับน้ำเป็นน้ำเกลือนะคะ ต้มน้ำเกลือให้เย็น อ่า รอพักไว้ให้เย็น ในเมื่อเราเคล้าเกลือแล้วประมาณ สิบนาที สิบห้านาทีเลยนะ เราเคล้าไป อ่า แล้วเรานำทั้งมะนาวตัวเนี้ยไปตากแดดนะคะ อ่า ไปตากแดด อ่า แล้วเราล้างน้ำให้สะอาด แล้วเรานำมานึ่ง อ่า นึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้วเราล้างน้ำไปตากแดดอีกนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเราก็มา มาใส่น้ำดองกันนะคะ น้ำดองที่เราตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้ว อ่า เรามาใส่ทำตามขั้นตอนนะ เอาเรามาเริ่ม เรามาเริ่มคั้นเกลือลูกมะนาวกันเลยนะคะ เรามาเริ่มคั้นเกลือลูกมะนาวกันเลย อ่า อ่า พอมะนาวเราแห้งนะคะ เราไปล้างน้ำ ตากแดดมาแล้วเราไปล้างน้ำแล้วนะคะ อ่า เปลือกแห้งแล้วเราเคล้าเกลือเลยนะ ประมาณนี้นะคะ เกลือนี่เกลือเม็ดนะ อ่า ใช้เกลือเม็ดนะคะ เราเคล้าแบบนี้ประมาณสิบกว่านาทีเลยนะคะ นวดนะคะ คือการนวดมะนาวนะ ให้นิ่ม นิ่มและให้ อ่า น้ำขมๆเขาจากผิวเนี่ยออกมานะคะ ออกมาแล้วก็การเตรียมตัวมะนาวคือ เวลาเราไปนึ่งแล้วลูกเขาจะไม่แตกนะ เรานวดนานๆนะคะ นวดนานๆ คลึงผิวอย่างเงี้ยทุกลูกเลยนะ ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีเลยนะคะ อ่า พอเรานวดเสร็จเราทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ยี่สิบ นาทีแล้วเรานำไปนึ่งกัน นึ่งทั้งเปลือกทั้งมีเกลือนี่เลยนะ อ่า เพราะว่าเกลือจะได้ซึมเข้าตัวลูกมะนาวนะคะ อ่า แล้วหลังจากนึ่งเสร็จนึ่งประมาณ แปด นาทีนะคะ หรือ สิบ นาที อย่านึ่งนานนะ เดี๋ยวลูกมะนาวจะแตก ใช้ไฟกลางนะคะ นึ่งไม่ไฟแรงบึ้มบึ้มบึ้มนะ หลังจากนึ่งเสร็จเรานำมะนาวไปตากแดด ตากแดดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ เพื่อให้ผิวของมะนาวแห้ง แล้วเราก็นำมาดองใส่โหลกันนะคะ อ่า การทำมะนาวดองเนี่ยไม่ยาก อ่า ถ้าทำเราทำได้แล้วนะ เราจะประหยัดเงินไปเยอะแล้วเราก็เพิ่มมูลค่าของในบ้านเราด้วยนะ บางคนมีต้นมะนาวพยายามลูกดกๆเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไร นองเต็มต้นนะคะ นองเต็มต้น เรามาทำมะนาวดองกันเลยนะ อ่า ถ้า อ่า สวนไหนมีเยอะๆนี่ขายได้นะคะ เพิ่มมูลค่ามะนาวใบละห้าบาท หน้า อ่า ถ้าเป็นในเมืองก็สิบบาทเลยนะ มะนาวดอง เป็นการเพิ่มมูลค่า บางคนมีเป็นพันใบเป็นหมื่นใบเลยนะคะ ทำสูตรดองให้ได้ แล้วเราจะมีชื่อเสียงแล้วคนเขารู้จักเขามาซื้อเองนะ อยู่ในสวนนะ ทำไว้กินเองก็ได้นะคะ เราไม่ต้องไปซื้อ เพราะว่าเรามีในโหลอยู่แล้ว เรานึกอยากจะทานต้มฟักมะนาวดองเมื่อไหร่ เราก็ไปเอามะนาวดองเรามาต้มเลยนะ ไม่ต้องไปตลาดเพื่อซื้อของ หนึ่งประหยัดเงินด้วยเรานวดไปนะคะ นวด ใช้เกลือเม็ดนะคะ นวด แล้วน้ำมันเขาจะออกมานะคะ น้ำมันเนี่ย ตัวที่ทำให้ขมเนี่ย แล้วลูกของเขาก็จะนิ่มนะคะ นี่เห็นไหมคะ นิ่ม อ่า เหมือนการเกลือเนี่ยไปช่วยทำปัสมานผิวไว้เลยนะ เวลาเรานึ่งลูกเขาจะไม่แตกนะ อ่า ตัวไหนมีขั้วอยู่เราเด็ดออกนะคะ มีขั้วอยู่เราเด็ดออกช่วงเราคลึงมะนาวนี้เราไปต้มน้ำเกลือรอเลยนะ น้ำเกลือส่วนผสมของเรานั่นนะคะ ต้มให้เดือด เดือดแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราคลึงมะนาวเสร็จนึ่งมะนาว แล้วเอามะนาวไปตากแดดกลับมา น้ำเกลือของเราเย็นพอดี มาใส่โหลได้เลยนะคะเราคลึงแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบ อ่า คลึงประมาณสิบกว่านาทีเลยนะ ให้ครบ ให้ผิวเนี่ยออกเลยนะ แล้วเราก็ทิ้งให้เกลือเซ็ตกับผิวมะนาวอย่างเงี้ย ยี่สิบนาทีนะ ประมาณ ยิ่งคลึงนานๆยิ่งดีนะคะ เห็นไหมคะ ผิวเขียวๆเขาจะออกมากับเกลือเลยนะ ผิวเขียวๆนี่จะออกมากับเกลือเลยนะคะ ใครมีมะนาวเยอะๆเนี่ยทำทานเลยนะคะทำไว้ทาน อ่า เราหลังจากเราใส่โหลแล้ว เรา ตากแดด ครึ่งเดือนนะ ตากแดดสองอาทิตย์เลยนะคะ อ่า อยู่ในแดดนะสองอาทิตย์ทั้งโหลปิด ให้สนิทปิดให้แน่น แล้วหลังจากครึ่งเดือนเรามาพาเอาวางไว้ในร่มประมาณ ห้าเดือนทานได้นะคะ ห้าเดือนเราเปิดมาทานได้เลย แล้วทานได้เป็นปีนะ ข้ามปีเลยนะคะ เราอยู่ในโหลนั่นแหละ เวลาเราหยิบมาใช้ เราก็ใช้ครีมสะอาดสะอาดคีบออกมานะคะ คีบออกมาแล้วเราก็เอามาต้ม ตาส่วนการต้มก็ เราต้มมะนาวดองหนึ่งหม้อ ก็หนึ่งหม้อ ก็มะนาวดองหนึ่งใบนะ บางคนชอบเยอะก็สองใบ แต่พยายาม อย่าให้มะนาวแตกนะ ถ้ามะนาวแตกเขาจะขมนะ ต้ม แต่บางคนชอบขม อ่า ก็ไม่ว่ากัน บางคนก็ชอบบี้มะนาวที่ต้มแล้วนะคะ ต้มกับฟัก เพราะเขาชอบขมๆ แต่บางคนไม่ชอบขม จะต้องการกลิ่นและรสชาติ ก็พยายามอย่าให้มะนาวแตกตอนเราตุ๋นนะ ตอนเราตุ๋น ตอนเราต้ม เทคนิคการทำอาหารไทยมีเยอะนะคะ พอเราทำไปเรื่อยๆ เราจะชำนาญ เราจะรู้ ทำไอเนี้ยต้องใส่อะไร ต้องแบบไหน ต้องมีเทคนิคยังไงนะคะ อ่า เราเจอขั้วเราเด็ดออกเลยนะคะ คลึงเลยนะคะ สองมือเลย คลึง คลึงเพื่อให้น้ำมันความขมออกมานะคะ ออกมากับผิวมะนาว แล้วก็เกลือเนี่ยช่วยสมาน มะนาวให้นิ่ม ยิ่งคลึงได้มะนาวก็จะไม่ขม แล้วเวลานึ่งก็จะไม่แตกนะ อ่า เราพยายามคลึงไปเรื่อยๆเยอะๆนะคะ อ่า แล้วเราทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ยี่สิบ นาที อ่า เมื่อเราคลึงมะนาวเสร็จนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะคะ เราจะได้มะนาวมาลูกนิ่มแบบนี้เลยนะคะ นิ่มๆ อ่า เราพักไว้ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วเรานำมาล้างน้ำกันนะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วเรานำไปนึ่งนะคะ นำไปนึ่ง สิบ นาทีนะคะ อ่า นึ่งไฟกลาง เรานับไปจาก อ่า น้ำเดือดนะ น้ำเดือด สิบ นาที แล้วเราเอามะนาวที่นึ่งเสร็จแล้วไปตากแดด ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเรานำกลับมาใส่โหลกัน อ่า อ่า น้ำเกลือของเรานะคะ เราตามอัตราส่วนของเรา เราต้มให้เดือดเลยนะคะ ต้มให้เดือดแล้วเราช้อนฟองออกนะคะ แล้วเรานำไปกรองและพักให้เย็นนะคะ พักให้เย็น และช่วงนี้เรานำมะนาวที่เราคลึงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาล้างน้ำ สองน้ำเลยนะคะ สองน้ำให้สะอาดนะคะ ให้สะอาดแล้วเรานำไปนึ่งกันนะคะ อ่า เราไปดูขั้นตอนการนึ่งกันเลย อ่า เรานึ่งมะนาวนะคะ ไฟปานกลางนะ เราเทลงไปเลยในซึ้งล้างถึงของเรานะคะ อ่า ไฟปานกลางประมาณ สิบ นาทีนะคะ นับเวลาจากน้ำเดือดนะ อ่า นับเวลาจากน้ำเดือด แล้วเรานำไปตากแดด เดี๋ยวมาพอ อ่า นึ่งสุกแล้วเรามาดูกันนะคะ อ่า พอเรานึ่งมะนาวเสร็จแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะ มะนาวเราไม่มีแตกเลยนะคะ ลูกสวยงามมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า เรานึ่งมะนาวมาเสร็จแล้วนะคะ มะนาวของเราลูกไม่มีแตกเลยนะ เรามาดูดีๆด้วยนะคะ ลูกไหนแตกเราคัดออกนะคะ อ่า แต่ของเรานี้ไม่มีแตกเลยนะ อ่า มันเป็นผลจากการเราเลือกมะนาวมานะคะ เลือกมะนาวมาแล้วเราคลึงมะนาวนะคะ อ่า เราจะนำไปตากแดดประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ ให้มะนาวแห้งและเย็นลงนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราจะนำมาใส่ขวดโหลนะคะ อ่า การที่ไปตากแดดเพื่อให้ลูกมะนาวผิวนี้แห้งลงนะคะ ผิวแห้งลงนะคะ อ่า เวลาเราใส่น้ำเกลือเขาจะปรับผิวได้นะคะ จะไม่แตกในขวดโหลอีกนะคะ อ่า นี่คือเทคนิคนะ อ่า เดี๋ยวเราหลังจากเราไปตากแดดเสร็จ เดี๋ยวเรามาเข้าขวดโหลกันนะคะอ่า เมื่อเรานึ่งมาได้แล้วนะคะ อ่า เรานึ่งมะนาวมาได้แล้วนะคะ อ่า แล้วเราไปผึ่งให้เย็นมาแล้วนะ สวยงามมากเลยนะคะ มะนาวไม่มีแตกเลยนะ ผิวสวยมากเลยนะ เราพยายามดูดีๆนะคะ มีผิวไหนแตกไหมนะ ถ้ามีแตกอย่าเอาใส่โหลไปนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เสียหายได้นะคะ อ่า ผิวสวยมากเลยนะคะ ทุกลูก อ่า เดี๋ยวเรานำมาใส่โหลกันเลยนะคะ เรานำมาใส่โหลกันเลย นี่นะคะโหลของเรา อ่า เราค่อยๆเรียงนะ ค่อยๆเรียงมะนาวใส่ไปนะคะ เรียงเอาจุกมะนาวหัวมะนาวขึ้นข้างบนนะ เราจะเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนของเรา เราเรียงเสร็จเต็มโหล แล้วเราก็นำน้ำเกลือเรามาเทใส่ได้เลยนะคะ แล้วปิดท้ายด้วยน้ำปลานะ แล้วปิดฝาให้แน่นนะคะ ปิดฝาให้แน่น แล้วเรานำไปตากแดดนะคะ สิบห้าวัน สิบห้าวัน หลังจาก สิบห้าวันเรายกมาไว้ในที่ร่มนะคะ สี่เดือนนะคะ หรือห้าเดือนก็ทานได้นะคะ อ่า ประมาณห้าเดือนก็เปิดฝามาทานได้นะคะ อ่า แล้วเราทานข้ามปีเลยนะ เราดองไว้ในโหลอย่างนั้นแหละ เราจะทานเมื่อไหร่เราก็ใช้ช้อนสะอาดไปตักมานะคะ ทีละใบสองใบ หรือเราจะแจกเพื่อนบ้าน หรือเราจะแจกญาติ หรือเราจะทำขาย ก็ได้หมดเลยนะคะ อ่า สูตรนี้ทดลองทำกันนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ พอเราทำได้แล้ว ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ เราเรียงไปอย่างเงี้ยให้เต็มโหลนะ เรียงให้เต็มโหลเลยนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่ามะนาวนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่ามะนาว จากที่ร่วงเต็มสวนไม่รู้จะไปทำอะไร หรือราคาถูกนะคะ อ่า ราคาถูกมาก เรามาแปรรูปใส่โหลตั้ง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 ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพอถึง พอถึงหน้าที่มะนาวขาดแคลน หรือเราต้องการทำอาหาร หรือจะไปทำบุญที่วัด อ่า วัดต้องการมะนาวดองเยอะๆ เราก็ทำบุญได้นะคะ หรือเพื่อนบ้านต้องการทานไม่มีเราก็แจกได้นะคะ อ่า เคยมีสุภาษิตสมัยเป็นเด็กนะคะ คุณครูสอน เรามีสมัยโบราณเนาะ เขาไปล่าสัตว์กันมา ล่าสัตว์กันมา อ่า ได้ สมมติได้ อ่า สัตว์ในป่ามาหนึ่งตัว คนสมัยโบราณต้องอยู่ด้วย อ่า ต้องอยู่ด้วยการพึ่งพาอาศัยนะคะ เราจะทำ คุณครูก็ถามเป็นข้อสอบเลยนะ สมัยเด็กอะ จะทำยังไงให้กวางตัวนี้ สมมติไปล่ากวางมา จะทำยังไงให้กวาง เราจะทานได้ทั้งปี หรือจะทานได้นานๆ อ่า บางคนก็บอกใส่ตู้เย็น บางคนก็บอกใส่เกลือ บางคนก็บอกอะไรสารพัด แต่คำตอบที่ถูกต้องคือ เราแจกเพื่อนบ้านนะคะ แจกเพื่อนบ้านไปทุกๆบ้าน แล้วเราก็จะมีของทานที่บางทีก็ไม่ใช่เนื้อสัตว์ บางทีก็จะเป็นผักเป็นผลไม้ทั้งปีนะคะ พอเราแจกเขาไปแล้วใครๆเขาก็เอามาแจกเราคืนนะคะ เราได้น้ำใจด้วย เออ อันนี้เป็นสุภาษิตโบราณนะ อ่า หลังจากนี้เราใส่น้ำเกลือนะคะ เราน้ำเกลือเราใส่นะ นี่นะคะ เราเทน้ำเกลือลงไปเลยที่เรา ที่เราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ที่เราทิ้งไว้ให้เย็นแล้ว อ่า สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วเราใส่น้ำปลาเลยนะ ใส่น้ำปลาให้เต็มโหลน้ำปลาที่เราเตรียมมานะคะ อ่า ให้สีสวยและ นะคะ ให้น้ำปลาเนี่ยมีส่วนช่วยทำให้สีสันสวยงามและ หอมอร่อยนะคะ อ่า เราเติมน้ำปลาให้เต็มโหลเลยนะคะ ให้มะนาวของเรามีสีสันสวยงามนะคะ สูตรนี้ทานข้ามปีเลยนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะ จะทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ทำ ทานได้ข้ามปีเลยนะคะ ให้เต็มโหลเลยนะ อ่า แล้วเรากดนะคะ กดไปให้จมน้ำ เพราะมะนาวของเราเต็มอยู่แล้วนะคะ แล้วเราปิดฝาเลยนะคะ ปิดฝาให้แน่น อ่า เราได้แล้วโหลเรานะคะ นี่นะคะ ปิดฝาให้แน่น นำไปตากแดด ครึ่งเดือนนะ ครึ่งเดือน แล้วหลังจากครึ่งเดือนเราเอาเข้ามาไว้ในที่ร่มห้าเดือนนะคะ ห้าเดือนแล้วเราเปิดทานได้นะคะ อ่า กรรมวิธีของเราเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปให้ดู กรรมวิธีของเราเสร็จแล้วนะคะ อืม นี่นะคะ สีสวยงามไม่ยากเลยนะคะ สีสวยงามมากเลย โหลของเราสีสวยมากเลยนะคะ อ่า เต็มโหลพอดีนะ เราทดลองนำมะนาวเราใส่โหลก่อนนะ ว่าได้เท่าไหร่ทำครั้งเดียวให้ได้เต็มโหลเลยนะ ไม่ต้องทำซ้ำซ้อนนะคะ สูตรนี้ได้เต็มโหลพอดีเลย น้ำก็พอดีเลยนะคะ อ่า ค่ะ อ่า ไปทำทานกันนะคะ หรือทำกินทำขายได้หมดนะคะ อ่า หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันคลิปใหม่นะคะ พี่ pran มีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวันนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ